สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ ประจำเดือนเมษายนหนึ่งถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีพฤษภนะคะ พฤษภเกิดตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนาธาตุดินกลางธาตุมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีเกิด เรามาดูเรื่องราวความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหารักไม่เข้าใจกัน แต่เรื่องราวที่เราดูในวันนี้นะคะ เราจะดูเรื่องราวความรักดีๆของคุณพฤษภกันเนาะ อ่ะ ขอดูพลังงานคุณพฤษภหน่อย ราศีดูได้ ลัคนาดูได้นะคะ สำหรับผู้ที่มีประเด็นเป็นปัญหาเราดึงเขาขึ้นมาดูได้เลยเนาะ ขอดูช่วงนี้ของคุณพฤษภหน่อย Death Emperor Eight of Pentacles ห้าถ้วย และ Knight of Cup ช่วงนี้คุณพฤษภน่าจะมีเรื่องราวของการจบจากอะไรมานะคะ เป็นการเลือกที่จะจบหรือวางไว้ก่อน จบไว้ก่อน พักไว้ก่อน กับเรื่องราวความรักหรือเรื่องราวประเด็นต่างๆ ที่ทำให้รู้สึกว่ามันหงุดหงิดงุนง่านใจนะคะ ทำอะไรก็ไม่ไปไม่มา มันเสียใจกับเรื่องราวที่เป็น ก็เลยทำให้พฤษภวางทุกอย่างไว้ก่อน แล้วก็เลือกที่จะมาโฟกัสกับตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วก็โฟกัสกับการหาเงิน หรือคิดจะมีแผนที่จะซื้อบ้านหรือซื้ออสังหา หรือหาที่หาทางอะไรสักที่จุดใดจุดหนึ่ง ก็เลยเหมือนหันโฟกัสอะโฟกัสจากที่แต่ก่อนเคยโฟกัสเรื่องราวของความรักที่เป็นประเด็นอยู่มากๆอะตอนนี้เริ่มหันตัวเองออกมานะคะ แล้วก็ใส่ใจตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีการมุ่งหน้าในเรื่องราวของการเงินการทองธุรกิจการงาน แล้วก็มีเรื่องราวของ มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์จะมีเรื่องราวของการแต่งงานมั่นหมายหรือทำอะไรให้ถูกต้องก็ได้ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะจบจากเรื่องราวที่ toxic หลายๆอย่าง แต่คุณอาจจะเดินหน้าในเรื่องราวความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีก็ได้ มีเกณฑ์จะได้แต่งงานหรือจะได้ทำอะไรที่ถูกต้องในเรื่องราวของการแต่งงาน วางแผนครอบครัวก็ได้นะ อ่ะทีนี้ ขอดูเรื่องราวของคนที่มีประเด็นกับคุณพฤษภ คนคนนั้นที่มันคาใจพฤษภอยู่นั่นแหละ เอาคนคนนั้นขึ้นมาดู พลังงานของเขาเป็นอย่างไร สองเหรียญ The Chariot The High Priestess สามเหรียญ แล้วก็สิบถ้วย เขาคนนั้นนะคะ น่าจะมีเรื่องราวของ ความรักที่อยากจะวนกลับมาอีกครั้ง ถ้าเขาจบจากคุณไปแล้ว หรือคุณอาจจะบอกเลิกบอกลาบอกจบ หรือว่ามีปัญหาเรื่องตรงเนี้ย เขาอยากจะวนกลับมา แล้วก็อยากจะมาทำดี อยากมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง หรืออยากมาสานสัมพันธ์ต่อตรงนั้น ยังอยากจะกลับมา แต่มันก็มีอะไรบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่ในใจของเขา มีเรื่องราวของระยะทาง เรื่องราวของการเดินทางเกิดขึ้น คุณสองคนอาจจะเป็นเรื่องราวความรักทางไกลกัน หรืออาจจะมีเกณฑ์การได้เดินทางไปหากัน เขาอาจจะอยากที่จะมาเจอคุณช่วงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะอยากมาปรับความเข้าใจ มีเกณฑ์ได้เจอได้เจรจาเรื่องราวต่างๆกัน มีเรื่องราวของความแอบซ่อนอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจที่เขาอาจจะอยากระบายอยากจะพูด หรืออยากจะเคลียร์พลังงานตรงนั้นกับคุณ แล้วก็อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง เหมือนคุณพฤษภรู้สึกว่าพลังงานของคุณอะคือมันอาจจะมีการจบกับเรื่องราวตรงนี้ แต่มันก็มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ได้อีก ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้ที่เป็นปัญหากับคุณ หรือคุณอาจจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่เลยก็ได้ ถ้าเขากลับมาแล้วคุณสองคนคุยกันตกลงกันได้ชัดเจนมากขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานกัน หรือได้ทำอะไรที่เป็นการเดินหน้าหรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อีกนะคะ อืม อ่ะทีนี้พลังงานของคุณทั้งคู่ที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรก่อนหน้านี้ Knight of Pentacles เก้าถ้วย The World เอ่อ Wheel of Fortune หกไม้ ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวของบางคนเป็นความรักต่างแดนนะคะ อยู่ไกลกันคนละประเทศก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็อยู่กันคนละที่อยู่กันห่างกันก็ได้เนาะ ก็เลยมีปัญหาเรื่องราวของ การเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่ เรื่องเงินทองเอ่ย เรื่องผลประโยชน์ เรื่องความใส่ใจดูแลเป็นไปได้หมด ในเรื่องราวของความรักที่อยู่ไกลกัน อาจจะไม่ค่อยได้ดูแล take care สักเท่าไหร่ ยิ่งห่างไป ก็ทำให้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง อาจจะถามไถ่กันแต่ด้วยการพูดคุยกันในระยะไกลอ่ะ มันอาจจะทำให้เรื่องราวของความเอาใจใส่ตรงนั้นอาจจะห่างเหิน กลายเป็นห่างเหินไปห่างเหินมาก็เกิดเป็นเรื่องราวของการแยกกันอยู่ อยู่คนละมุมก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจกันหรือไม่ได้ทักหา ก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่เกิดความรู้สึกน้อยใจว่าทำไมความรักนี้ถึง มีปัญหาคุณมีคนอื่นหรือเปล่า แล้วคุณมีความแอบซ่อนอะไรที่อยู่ในใจทำไมคุณห่างจากฉันทำไมคุณเริ่มเหมือนไม่ได้รักกันแล้วอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยทำให้เป็นประเด็นตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าคุณพฤษภพูดได้บอกได้ คุณอยากจะบอกคนรักที่มีประเด็นอยู่ตอนเนี้ยว่าอะไร เก้าดาบ หกถ้วย The Hangman Eight of Wands Nine of Swords ถ้าพฤษภพูดได้จะบอกอยากจะบอกว่าฉันเครียดกับเรื่องตรงนี้มานานมากเธอรู้ไหม ฉันพยายามง้อคุณและทำดีทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมา แต่คุณกลับไม่สนใจไม่หือไม่อือเลยนะคะ คุณนิ่งเฉยไม่สนใจไม่อะไรเลย ไม่ได้ต้องการฉัน แล้วก็ไม่ต้องการที่จะกลับมาด้วยซ้ำตามที่ฉันดู ฉันทำทุกอย่างเพื่อคุณอะทำทุกวิถีทางจนวันนี้ฉันเริ่มที่จะ คือฉันเหนื่อยแล้วฉันเครียดมากแล้วฉันไม่อยากจะทำอะไรแล้ว เหมือนฉันกำลังที่จะเข้มแข็งแล้วอะฉันกำลังดีแล้วอะคุณกลับมาเริ่มต้นใหม่ขอเริ่มต้นใหม่กับฉันอีกครั้งอะถามว่ายังรักไหม ยังรักนะ ยังต้องการให้คุณกลับมา แต่ก็บอกตรงๆแหละว่ากลัว กลัวการกลับมาของคุณหรือการที่คุณบอกว่าคุณอยากจะมาเริ่มต้นอีกครั้งเนี่ย มันทำให้ฉันกลัว ไม่ใช่ว่าไม่อยากกลับ แต่ฉันขอเวลาหรือขอดูเรื่องราวของความชัดเจนของคุณก่อนได้ไหมว่าคุณจะทำให้ฉันมั่นใจในเรื่องราวของการกลับมานั้นได้แค่ไหน คุณจะทำจริงไหม คุณจะรักฉันจริงไหม และคุณจะกลับมาดีจริงไหม ฉันกลัวนะคะ กลัวว่าสิ่งที่คุณมาขอฉันอีกครั้งเนี่ย ในการกลับมาเนี่ย กลัวว่ามันจะทำให้ฉันเจ็บปวดอีกครั้ง กลัว กลัวการเจ็บปวดอะเนาะ พูดง่ายๆ ก็เลยเหมือนประมาณว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากให้กลับ แต่ฉันขอเวลาขอดูก่อนได้ไหม ไม่ใช่ว่าฉันไม่ปฏิเสธหรือฉันเงียบเฉยแบบเนี้ย ก็ไม่ใช่ว่าฉันไม่ได้รักหรือไม่ได้ต้องการคุณกลับมา แต่แค่ฉันกลัว กลัวการถูกหลอกลวงอีกครั้ง กลัวการเจ็บปวดอีกครั้ง กลัวจะต้องเสียใจอีกครั้งนั่นแหละเนาะ เออ ถ้าพูดได้บอกได้ก็อยากจะบอกคนรักแบบนี้เลยว่า เวลาวนกลับมาแล้วมาขอคืนดี ทำไมเธอเงียบ ทำไมเธอไม่สนใจที่จะกลับมา หรือเธอไม่ต้องการฉันเนี่ย ไม่ใช่ฉันไม่ต้องการ แต่ฉันกลัวนะคะ กลัวการเจ็บปวด กลัวความเครียด กลัวเรื่องราวเก่าๆจะวนแบบนั้นอีก อ่ะ ทีนี้ขอดูพลังงานคนรักของคุณที่มีประเด็นคนเนี้ย เขาถ้าพูดได้บอกได้เขาจะบอกคุณว่าอะไร แปดเหรียญ สี่ถ้วย เจ็ดดาบ Eight of Swords Nine of Wands เขาบอกคุณว่า เขาพยายามทำในสิ่งที่เป็นการแก้ไขเนาะ พยายามทำ พยายามแก้ไขในสิ่งที่ฉันอาจจะทำให้คุณเครียดหรือคิดมาก พยายามกลับมาขอคืนดี พยายามทำตรงนี้ แม้รู้ว่าคุณไม่สนใจ แต่ฉันก็ยังมีความหวังมีการรอนะคะ แล้วก็ยังมีการพยายามที่ยังจะ ดื้อคุณหรือทำให้คุณกลับมาอีกครั้ง ทั้งๆที่ฉันก็รู้ว่าคุณไม่ได้ใส่ใจคือมันอาจจะเป็นความคิดของเขาไงว่าคุณอะเหมือนคุณไม่สนใจไม่หือไม่อือเลยเหมือนไม่อยากกลับแต่เขาก็ยังจะพยายามที่จะทำตรงนี้อยู่เพื่อที่จะให้คุณกลับมาและเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนี่คือความคิดของเขาที่เขาต้องการกับคุณพฤษภนะคะในช่วงนี้นะ อ่ะทีนี้ เรื่องราวของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรถึงแม้ ฉันจะยากเย็นแสนเข็ญฉันก็จะเอาคุณกลับมา <laughs> นะเขาเรียกว่าคนละมุมอ่ะเวลาที่คุณพฤษภต้องการเขาเขาก็เล่น มึนใส่เงียบใส่แต่พอเวลาคุณพฤษภทำใจได้คุณพฤษภอยู่ได้เขาก็ไม่อยากปล่อยมือคุณพฤษภซะงั้นนะคะ อ่ะทีนี้ขอดูพลังงานของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรต่อไป สามดาบ The Moon แปดดาบ เจ็ดเหรียญ แล้วก็สิบดาบ เรื่องราวของการกลับมาระหว่างคุณทั้งคู่ดูให้ดีอีกครั้งอาจารย์ก็แค่เตือนในบางเคสบางกรณีบางคนอาจจะทำเหมือนจะกลับแต่สุดท้ายก็ไม่กลับก็ปล่อยให้เรารอแต่บางเคสบางกรณีกลับมาจริงแต่ว่ายังมีเรื่องราวของคาราคาซังกับใครอีกคนหนึ่งที่เขาไปพัวพันอยู่ นะคะหรือคุณผู้สุขเองอาจจะกำลังจะเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีเจอคนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์รู้สึกดีกำลังจะออกได้ก็ดันมาคนรักเก่ากลับมาแล้วทำให้พลังงานที่แบบมันจะออกได้ยังมาคาราคาซังกับคนเก่าอีกฉะนั้นเรื่องเรื่องความรักของคุณมันอาจจะเป็นช่วงสามดาบสามเศร้าสามคนเรื่องราวของปัญหาที่มันวนเวียนแล้วมันออกไม่ได้กับคนสามคนนะคะไม่ใช่แค่เราสองคนถ้ามีแค่เราสองคนก็ดีสิมันอาจจะจบง่ายแต่ถ้ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์อีกหนึ่งซึ่งทำให้มันพลังงานนี้มันมันไม่ปลอดโปร่งอ่ะมันก็จะทำให้คุณสองคนกลับเข้าหากันยาก ก็ยังมีความขอเฝ้าดูเฝ้าอ่ะพิจารณาเรื่องราวตรงนี้ก่อนไม่ใช่ว่ามันจะกลับง่ายขนาดนั้นฉันก็มีความกลัวการเจ็บปวดอีกฝ่ายก็พยายามที่จะกลับมาหรือหรือการที่คุณนิ่งเฉยไม่สนใจในการง้อของฉันเนี่ยคุณไปมีคนใหม่หรออะไรประมาณนั้นก็มีความคิดวิตกกังวลในหลายๆเรื่องแต่ถ้าคุณสองคนพยายามที่จะกลับหากันด้วยการอ่าอดทนแล้วก็ ค่อยๆคุยกันถ้ายังรักกันอยู่นะถึงแม้จะกลัวเจ็บปวดก็จริงแต่ถ้ายังรักกันอยู่ให้อภัยแล้วก็ลองคุยกันนะคะอาจจะกลับมาได้ในความสัมพันธ์เพราะว่าไพ่วนกลับมันยังมีอยู่แต่อีกคนยังรู้สึกกลัวในความสัมพันธ์นะคะอันนี้เป็นไพ่โดยรวมอาจารย์บอกก่อนว่าเป็นไพ่โดยรวมอ่านแล้วไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะบางคนก็คอมเมนต์มาว่าไม่ใช่ไม่ตรงไม่ถูกถูกค่ะเพราะมันไม่ใช่ดวงของคุณโดยตรงมันเป็นดวงโดยรวมไพ่สลับกันได้ด้วยแต่ใครต้องการดูดวงส่วนตัวให้ชัดเจนว่าใช่หรือไม่ใช่ถูกหรือไม่ถูกให้ทักมาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์จะดีกว่านะคะอันนี้เป็นไพ่โดยรวมนะ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะ แล้วก็โปรโมชั่นการดูดวงกลางวัน แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่าครู สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นโปรโมชั่นกลางวัน ช่วงกลางคืนเป็นค่าครูปกตินะคะ ถ้าใครสะดวกช่วงไหนก็ทักหาอาจารย์ได้ แล้วก็ใครต้องการให้คนรักกลับมาเป็นความรักที่ดี ไม่อยากมีปัญหา ตรงนั้นก็ทักหาอาจารย์ได้มีวิธีช่วยนะคะ อาจารย์ดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระ วันพระเป็นวันหยุดดูดวงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ในช่องขอบคุณมากๆ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ